ห้า วิธีฝึกลูกให้ฉลาดมีไหวพริบดี การฝึกลูกให้รู้จักใช้ทักษะทั้งทางกายและจิตใจล้วนส่งผลต่อการพัฒนาทางความคิดของลูกน้อย ครอบครัวจึงมีส่วนสำคัญในการสร้างรากฐานให้ลูกๆด้วยวิธีง่ายๆดังนี้ หนึ่ง ฝึกให้ลูกพูดคุยและสื่อสารอย่างเป็นกันเอง การฝึกให้ลูกพูดคุยและสื่อสารความต้องการของตัวเองออกมา รู้จักถามไถ่ จะช่วยให้พวกเขาได้ใช้กล้ามเนื้อในการออกเสียงมากขึ้น ทั้งการสะกดคำ การเรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆ และความกล้าแสดงออก สอง สอนลูกให้เป็นคนดีด้วยหนังสือนิทาน การอ่านนิทานให้ฟังก่อนนอน จะช่วยให้ลูกคุ้นชินกับการใช้ภาษาและคำศัพท์ที่น่าสนใจ พร้อมสอดแทรกคติสอนใจหรือแง่คิดผ่านการกระทำของตัวละคร สาม มอบความรักความอบอุ่นให้กับลูกอยู่เสมอ เด็กที่เติบโตมาด้วยความรักและความใส่ใจจากพ่อแม่อย่างเสมอ จะช่วยให้มีพัฒนาการที่ดี ทั้งด้านสติปัญญาและอารมณ์ สี่ ปล่อยให้ลูกได้ลองผิดลองถูก คุณพ่อคุณแม่ควรปล่อยให้เด็กๆได้ลองตัดสินใจทำบางสิ่ง โดยมีเราคอยเฝ้าดูอยู่ห่างๆ เพื่อให้พวกเขาได้ฝึกการคิดและแก้ปัญหา ห้า ฝึกความมีน้ำใจและการชื่นชม การแบ่งปันและเข้าอกเข้าใจผู้อื่น เป็นอีกหนึ่งทักษะที่ทำให้ลูกเข้าสังคมได้ดียิ่งขึ้น คุณแม่อาจเริ่มต้นด้วยวิธีง่ายๆ เช่น ให้เขานำของขวัญไปมอบให้กับผู้อื่นด้วยตัวเอง และชื่นชมการกระทำของเขา โดยรวมแล้ว การเลี้ยงลูกให้ฉลาด มีไหวพริบดี จะต้องมีการส่งเสริมทั้งด้านสติปัญญา อารมณ์ และทักษะการใช้ชีวิตอย่างรอบด้าน